แซนด์วิชชีสใส่ชีสนะคะ มา ว้าวอุ้ยน่ากินอ่ะ
วันนี้มาทำเมนูง่ายๆ เมนูแซนด์วิชแฮมชีสกะเพราด้วยกันนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ใช้เครื่องทำแซนด์วิชตัวโปรดตัวเดิมเลยนะคะ เครื่องทำแซนด์วิชสุดมินิมอลจาก Seagull ค่ะ ตัวนี้บอกแล้วว่าใช้ได้หลายเมนูจริงๆนะคะ จะมีไว้ติดครัวติดบ้านไว้ใช้งานเองก็สะดวก หรือว่าใครเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ จะเอาไปขายแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มอมอก็แนะนำมากๆเลยนะคะ
แค่นี้เลยเนาะ
อืม
ไม่ต้องทาหรอก อันนี้ใส่ไปทั้งแผ่นเลย อือ อือ อ่ะ ได้ กะเพราโอ้ ชีสใบกะเพรา ชีสใบกะเพราลงไป ดึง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  แค่นี้เนาะ อุ้ยมาดูกันว่ามันจะได้ไหม มา S S อ่ะ อุ้ยไม่ใช่
ปีหน้าเนี่ย
อุ้ย
<laughs> ลืมหน้า
ลืม ลืมขนมปังอีกหนึ่งชั้นเราไม่ใส่มายองเนสอะไรเนาะช่างมันเถอะ เออไม่ใส่อุ้ยดูดิมันไปเปื้อนอันนั้นเลย แล้วก็มันน่าจะปิดได้แหละ มันน่าจะปิดได้แหละทุกคนมาดูนะนี่คือ challenge มากๆเลยนะ ปิดได้ไหมเนี่ย ขนมปังมันชิ้นใหญ่เกินไงทุกคำเตือนนะคะใส่ขนมปังชิ้นเล็กๆค่ะอันนี้คือแบบ หนามาก ไม่อบ ไม่ได้โทษเครื่องค่ะอันนี้ไม่ได้โทษเครื่องโทษคนค่ะ <laughs> โทษคนใช้ทุกคนเราต้องจับไว้แบบนี้เพราะว่าอ่ะไม่ต้องจับก็ได้อ่ะ ปิดได้ค่ะ อ่ะนี่จากแดงมาเขียวแล้วนะคะทุกคนมาดูนะว่าเราชอบหรือยังนะคะเปิดได้เลยนี่
โอ้หอม
นะคะแซนด์วิชกะเพราของเรานะคะเฮ้ยนี่ ถ้าใครชอบความสวยงามตัดตรงนี้ออกได้ ยา
หอมจัง
นี่นี่แซนด์วิชชีสกะเพราค่ะทุกคนนี่จากเครื่องทำ นี่ Seagull นะคะของ Seagull เครื่องทำแซนด์วิช Seagull นะ นะคะแซนด์วิชกะเพราของเรานะคะเฮ้ยนี่ ถ้าใครชอบความสวยงามตัดตรงนี้ออกได้ ยา
หอมจัง
นี่นี่แซนด์วิชชีสกะเพราค่ะทุกคนนี่จากเครื่องทำ นี่ Seagull นะคะของ Seagull เครื่องทำแซนด์วิช Seagull นะ